Starberry.
สวัสดีค่ะ พบกับยำกบนะคะ แล้วก็บรรยากาศสวยๆแบบนี้ในช่วง Miss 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 Knock Out
Miss Knock Out
วันนี้นะคะยำกบมีประเด็นสุดฮอตสุดฮิตมาฝากเช่นเคยนั่นเองค่ะ
วงการบันเทิงในปัจจุบัน เรียกได้ว่ามีเหล่าศิลปินดาราอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่ แต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ารูปร่างหน้าตาดีๆกันทั้งนั้น คนสวยคนหล่อจึงมีอยู่เต็มไปหมดในวงการบันเทิง งั้นก็ต้องมาวัดกันด้วยผลงาน ไม่ว่าจะเป็นงานละครเดินแบบถ่ายแบบ หรือผลงานเพลง ว่าใครนะคะจะสามารถเข้าถึงใจประชาชนได้มากกว่ากันทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเหตุผลอะไรนะ ที่ทำให้ดาราในวงการบันเทิงของเราเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังได้
กับประเด็นวันนี้มีอยู่ว่าเหล่าดาราดังได้เพราะดวงหรือฝีมือ
สำหรับเต้นด้วยว่ามันควบคู่กัน จังหวะชีวิตกับฝีมือ คือ บางทีเรามีฝีมืออยู่แล้ว สมมติว่าเป็นคนที่มีของอยู่แล้ว แล้วไปในจังหวะที่มันถูกต้อง มันก็จะ ดังได้อะฝีมือจบปะ
ฝีมือและคุณภาพ จบปะฝีมือ จบปะคะ ความโสดมัน
มากระปิดกระปายกระปิดกระปายจริงๆวันนี้แต่งตัวดูดีว่าจะแบบ
พี่ไม่ไหว นักร้องนักแสดงถ้าจะอยู่ได้นาน ในวงการบันเทิงเนี่ยเพราะดวงหรือเพราะฝีมือ
ผมเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าฝีมือนะครับคือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้ดวงในการวัดว่าเฮ้ยใครมาแรงใครมาเร็ว มันก็อาจจะเกิดขึ้นตามบุญกรรมเก่าที่เราทำมาแต่ว่าการที่เราจะอยู่ได้นานจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีฝีมือ
สรุปว่า
ฝีมือจบป่ะฝีมือจบป่ะ
ฝีมือจบปะ
สำหรับตัวฮิปโปเองคิดว่าดาราเนี่ยต้องมาพร้อมกันสองอย่างจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าดาราต้องมาพร้อมกับดวงแล้วก็ฝีมือ แต่ถ้าจะอยู่ให้คงนาน ขอสรุปเลยละกันค่ะ ว่า ฝีมือค่ะ ฝีมือค่ะ จบปะ
ฝีมือฝีมือฝีมือ จบดวงครับจบเปล่า
คือต้องบอกก่อนว่าดาราบ้านเราเนี่ยเรื่องของฝีมือเนี่ยอาจจะเป็นรองเรื่องของหน้าตาหน้าตาต้องมาก่อนหน้าตาเป็นอันดับหนึ่งปุ๊บแล้วเราค่อยดูฝีมือกันว่าฝีมือเขาจะเจ๋งร้ายกาจหรือว่าเฉียบแค่ไหน หลังจากนั้นเนี่ยพอมีดวงแล้วมีฝีมือแล้วเราก็ต้องมีดวงต่อ มีดวงอย่างเช่นการบนบานศาลกล่าวว่า ขอให้หนูได้เล่นละครเรื่องนี้ด้วยเถิดสาธุเดี๋ยวหนูวิ่งแก้บน7วัด7วาเพราะว่าดวง จบปะ
ดวงจบปะ
เอาเป็นว่าขอบอกว่าฝีดวงแล้วกันฮะ จบแล้ว
คนโบราณเขามีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าเก่งเนี่ยสู้เฮงไม่ได้ บุคคลที่จบการศึกษาเนี่ยแต่อาจจะมีรายได้น้อยกว่าเจ้าสัวหรือว่าอาจจะน้อยกว่าคนที่เรียนไม่จบนะฮะอันนี้เราจะสังเกตได้เห็นไหมว่าจะเป็น โทษนะฮะขอเป็นเมืองนอกดีกว่าเดี๋ยวเมืองไทยจะดูเป็นพาดพิงนะฮะ
อ่าได้ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซักเกิลเบิร์กสตีฟจ็อบส์บิลเกตเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเรียนไม่จบ
อืม
แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งและบวกเฮง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นนักแสดงเนี่ยจะต้องเก่งด้วยแล้วก็เฮงด้วย
อ๋อ
นะครับ
อืม
จึงจะประสบความสำเร็จนะครับมีคำพูดของเศรษฐีหลายคนพูดกับผมว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยเชื่อดวงแต่คนจนเนี่ยเชื่อตัวเอง
อ๋อ
นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดตลอดนะครับเพราะงั้นผมเชื่อว่าเก่งเก่งด้วยมีฝีมือด้วยบวกเฮงด้วยจึงจะทำให้เด็ดดัง
ค่ะ
จบปะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับประเด็นสุดฮอตสุดฮิตแบบนี้นะคะสำหรับยำกบเองเนี่ยดาราในวงการบันเทิงเรานะคะก็สวยๆหล่อๆแล้วก็มากด้วยความสามารถกันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะแต่ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดประเด็นสุดฮอตสุดฮิตแบบนี้นั่นเองค่ะสามารถติดตามยำกบได้นะคะ 6:30 ถึง 1 ทุ่มในช่วง Miss Knockout วันนี้ยำกบลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Miss Knock Out
คุกกี้ว่านะคะป้ายี่คนเราจะดังเนี่ยอยู่ที่ฝีมือใช่ดวงค่ะ
โอ๊ยอะไรคะคนเราจะดังเนี่ยมันก็ต้องดวงสิคะมันต้องดวงดีด้วยนะคะถึงจะดัง
ไม่ค่ะอยู่ที่ฝีมือค่ะฝีมือดีก็คือ ดวงมาทีหลังค่ะ
ไม่ค่ะคนเราเนี่ยนะคะถ้าดวงเฮงสักอย่างเนี่ยเชื่อเลยว่าต่อไปเนี่ยก็ต้องดังแน่นอนเลยค่ะ
ฝีมือค่ะป้า
ต้องดวงค่ะเดี๋ยวนี้ต้องดวง
ค่ะดวงอย่างเดียว เดี๋ยวสาวสงสารยำกบหมอยำกบหันไปหันมาหันไปหันมา คอยังสั้นๆอยู่นะคะแหมเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไม่ต้องสนหรอกค่ะว่าใครจะดวงหรือว่าฝีมือนะคะเรานะคะมาบินลัดฟ้าไปอัปเดตข่าวบันเทิงฮอลลีวูดกับมิสซิกันเลยดีกว่าค่ะในช่วง Miss Entertain นะคะแต่ตอนนี้พักเบรกก่อนนะจ๊ะ
Star Berry.